เฮ้ฮัชชา อนุชาสวนสีจะแดงแล้วแม่จ้า ลิเกแสดงแล้วแม่ จ้า
อนุชาแสดง แล้วพ่อ จ้า
ฮิลาลาลา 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 ลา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  ลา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  จ้ะ มาแล้วจ้า ฮิลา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  ฮิลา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 ฮิลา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  ฮิลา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  ลิเกมา จะชารำไรเชิญนานายนั่งทัศนาดูร้องลำดูความรู้ลา มอบความศรัทธาด้านหน้าเวที
มอบความศรัทธาด้านหน้าเวที
ฮิลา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  ฮิลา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 ฮิลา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  ลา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  ปีพาดดีก็มีสีสัน ผู้ใหญ่ขวดนั้นมาประเรงให้ท่านฟังมีงานครั้งคราวใดอย่าลืมลูกหลานก้มกราบการให้ท่านเชิดชู
ก้มกราบการให้ท่านเชิดชู
ลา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 
ลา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 
ลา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 ลาลาลา
ลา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 
ลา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 
ช่วย เจือจุนขอบคุณสอโลจา ช่วยเจือจุนขอบคุณเจ้าภาพจ้ามีงานหามาอย่าชานั่งชม เล่นก็คมลองก็คมเชิญครับผมเราก้มกราบเชิญ
เชิญครับผมเราก้มกราบเชิญ
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
อาเอชมลิเก แล้วเจริญ สูงสัตว์ทัศะ ผมเป็นจอมกษัตริย์เสวยอำนาจเหนือมนุษย์ อุดมดิเลก พระเป็นเอกบุรุษ ของเมือง ยังสุดไม่ซี พระเป็นกษัตริย์ ใครๆก็รู้ เราเก่งเชิงบูเชิงรบ ศัตรูใหญ่ย่อมนี่ต้องยอมสยบ คุกเข่าน้อมนบเมื่อข้านี้ หากใครขึ้นที่เฮ้ยเราจับขึ้นแท่น บนผืนแนวแผ่นปัตตภี ว่ายังไง
สถาปนาสถานะ จอมขัตติย ชายา องค์อัยเลศ เกศลา สุขหันษา ผ่องสี ดุจนางนาฏเหนือชาติมนุษย์ ประเสริฐสูงสุดยศศักดิ์ พระไทยดำรงจงรัก สวามิภักดิ์เจ้าพี่
เจริญสุข
สนองรับสั่ง ดังประสงค์ เป็นเอกอนง รั นี
โหดร้ายทารุณ นามคุณพิเรน ฝีมือโดดเด่นใช้ได้ ทหารประมุข ในยุคสมัย เรามี นิสัยบัดสี
เพียบพร้อมสะพัง กำลังพล นาหมื่นคำรนตัวร้าย ประเภทแนวรุก บุกร้าย ไขควางแพ้พ่ายเป็นผี ระเกิดศึกรวมรัน จะฟันให้แหลกไล่วิ่งตีแหวกลาวี
มันต้องอย่างนี้ที่ว่าทหารข้า
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ถวายบังคมเจ้าพี่เพคะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
เจริญสุขทุกๆคน
ณเวลานี้ก้าหม่อมชั้นหมื่นคำลงแปลกใจ ว่าทำไมพระองค์ท่าน เรียกเราทหารหารทุกคน ขึ้นเฝ้าเป็นการด่วนพระเจ้าค่ะ
ก้าหม่อมฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะ
<laughs> ที่เรียกขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน คงแปลกใจที่ท่าทุกท่าน แต่เอาเถิด ที่มาครั้งนี้ รับประชุมกัน ทุกคนก็รู้ดี อยากแผ่อานุภาพสิบสองปันนาต้องยอมสยบใต้ยุคลบาท เจ้าพร้อมหรือยัง
ก้าหม่อมฉัน เตรียมทหารทั้งสี่เหล่าทัพไว้พร้อม เพื่อจะให้พระองค์ออกศึกเพื่อเจ้าค่ะ
สี่เราทัพของมึงพร้อม กูก็ดีใจ ถ้าพวกมึงพร้อมแล้ว ที่มาครั้งนี้กูจะกีทากองทัพยกไป ไทยใต้
เจ้าพี่ นี่เจ้าพี่จะยกทัพอีกแล้วเหรอเพคะ
ว่าอย่างไงน้อง ถูกต้องแล้ว
เมื่อไหร่เจ้าพี่จะหยุดทำศึกสักที ครั้งนี้ถือว่าหม่อมฉันขอหม่อมฉันใจคอไม่ดีเลยไม่อยากให้เจ้าพี่ยกทัพไปไหนอีก
อย่าเลย กองทัพของเราใหญ่หลวงนัก กอบกู้เอกราชของเรา ไม่มีสิบสองปันนาไหน ชนะเสด็จพี่ได้เอาเถอะน้อง
เจ้าพี่
เชื่อเสด็จพี่สักครั้งหนึ่ง
หม่อมฉันไม่เคยห้ามไม่เคยขอแต่ถ้าหม่อมฉันขอแล้วเสด็จพี่ไม่หยุด หากยกทัพไปครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นหางตาหม่อมฉันก็จะไม่แล
น้องของพี่
อย่าไปฟังเลยพระเจ้าค่ะ
จิตใจพวกมึงไม่ต้องฟอ
ก็มา
หรือไม่ต้องตกใจไป กีทากองทัพยกไปครั้งนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องฟังใครทั้งนั้น
เราได้กล้าได้ข่าวพระองค์ท่าน
มีชัยชนะเท่านั้น ใครถอยไปสกาวตีนกากูจะกุดหัวมัน สั่งทหารยกทัพ กำชับพล เพื่อนพลกลละไก ในครั้งนี้เออ เอย ต่อศัตรู เออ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 รีบไขคลา เออเออเออ มุ่งหน้าไปเออ เอย บุกขยี้มัน ที่ทากองทัพฆ่ามันให้แหลก
ในเขตดินแดน แคว้นเมืองดาน เป็นถิ่นกันดาร ปราดดง หลับใช้ จอมราชเพื่อชาติดำรงเดินตามประสงค์เลื่อมใส ปกป้อง ธานี ที่กำหนด ไม่เคยคิดคด ขัดข้อง ไม่ขอยึดหลัก ตามความถูกต้อง ไม่มี บกพร่องเพอภัย เรานั้น ไม่ถอยคอยแผ่วทาง เป็นที่ ไว้วาง พระทัย เราเอง มีนามว่าคุณฤทธิ์ เป็นทหาร ขององค์กษัตริย์ สินุโล แห่งเมืองไทยใต้ เรามีหน้าที่ ปกป้องแห่งเมืองหน้าด่าน ศึกเหนือศึกใต้ ถ้าเข้ามา เราต้องรับ
พวกเรา ล้อมมันเข้าไว้
ล้อมันเอาไว้
ฮะกูทหารเอกของสิงห์คำราม นามหมื่นคำลน ต้องการผ่านเมืองหน้าด่านถ้าหากใครขัดขวางฆ่ามันให้หมด
ถ้าอยากจะได้ห้ามศพเราไปก่อน
จงฟังน้ำถ้อยให้ถอยห่างถ้าใครคิดขวางโดนฆ่า จะแทงจะซ้ำ หากมึงทำเป็นซ่าเพราะกูมีแสนยาทักใหญ่
อย่าทำทะลึง เดี๋ยวมึงจะรู้ ถ้าคืนคิดสู้ก็สวย กูนี้จะชะ ใครจะมาช่วย ถึงข้าวที่ต้องมวยเกิดใหม่ อย่ามัวรีรอประเดี๋ยวคอจะรุด รีบวางอาวุธโดยไว พวกเราล้อมมันไว้อย่าให้มันหนีไปได้
มึงไม่ยอมมึงตายแน่วันนี้
ยามศึก ไม่หนีขอตีแกนำอย่าคิดก้าวรำเมืองหลวง ไม่หลีกทางให้ เมืองใครก็ห่วง แม้เลือดจะล่วงลินไหล หนทางชนะ แม้จะเหลือน้อย กูก็ ไม่ปล่อยผ่านไป
ฆ่ามัน พวกเราล้อมฆ่ามันให้หมด
ภาพนางคอยหลอน ยามนอน ก็ลง ไอ้ขุนนรงค์มีรัก สวรรค์อำนวย แม่สวยนัก ตลอด ดวงพักหน้าผม ดังดวงดารา ต้องตาบุรุษ พร้อมไป ทุกจุด งามจัด ผิวผ่องโสภา นาสัมผัส สวดทรงส่วนสัตว์ เหมาะสม แต่เราด้อยนัก ด้วยศักดินา นางมีวงศา สูงสุด เกิดเป็นรอยด่าง หนทางสะดุด กลัวรัก จะคุด ขืนคม ถ้าหากมัวอาย กลัวชายคนอื่นจะแย่งสามชื่นไปชม นับตั้งแต่ข้าไอ้ขุนนรงค์ เกิดมาชาตินี้ มีความสุขยิ่งนัก เพราะเกิดมารับใช้ชาติ รับใช้แผ่นดิน อยู่ใต้เบื้องยุคลบาท ขององค์เหนือหัว สิ นุโร พร้อมด้วย องค์พระราชบุตรมหินทราช และพันนารายณ์ ด้วยข้าไอ้ขุนนรงค์ มีใจปฏิพักษ์ รักองค์หญิงพันนารายณ์ ข้ารู้ ว่าตัวข้าขุนนรงค์ต้อยต่ำ หมายเด็ดดอกฟ้า เอามาดอมดม แต่ข้าตั้งใจเป็นแน่วแน่ วันนี้ ข้าเตรียมตัว และเตรียมใจ ที่จะเอาความรัก ไปบอกกับฟ้าหญิงให้รู้ว่าข้าขุนนรงค์ รักองค์หญิงพันนารายณ์ จันทารอยแจ่มฟ้า เด่น เดือนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนกล่าวเราว่า ยายตาทำนากันสองคน ชวนน้อง ชมจันเจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกง ยังดอขอแหวนพลอยแดง ใส่มือน้องข้า หน้ายน โบราณเปรียบเลยเอ่ยไว้ ให้เราซึ่งในกระมล ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผล มีมามากมาย จันทราเต็มดวงโดดเด่น กระต่ายยังเต้นโล จันทร์ ดวงใจ กระต่ายไม้มัน ชมจันทร์ทุกวันไม่ ไหว
ฟ้าหญิงไหมคะ แหมวันนี้อุทยานแล้วเนี่ยรู้สึกบรรยากาศสดชื่นจริงๆเลยนะเพคะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
นี่ หม่อมฉันเนี่ย เก็บดอกไม้ นานาพันธุ์มากมายเลยเพคะ
งั้นตามเก็บให้หมดนะ
ว่าให้ฟ้าหญิงเนี่ย ไปร้อยพวงมาลัย ถวายพระเพคะ
ฉันอยากได้ดอกตรงนู้นด้วยอ่ะไปช่วยกันเก็บหน่อยนะ
แต่เดี๋ยวโอ้ย นี่ก็สวยเพคะ นี่ เห็นฟ้าหญิงมีความสุขเราก็ดีใจ
แสงทองส่องพระสุธาเออ
ดอกไหนดีนะ
เอยเวลาเช้า
สวยไหมพี่คะ
สวยมากเลย ไปเก็บดอกนู้นด้วยนะ
ได้ไหมคะ
ลมหนาว รวยริน หอมกลิ่นดอกไม้เอ่ย
ดอกนี้งามจริงๆเลยเชียว
ว่ากลิ่นหอม โหยหวน หอมเชิญชวนให้ชื่นใจ ว่าดอกมะลิโนดอกกุหลาบโนนอังกาบ สวยสดใส
สวยๆทั้งนั้นเลย
สายหยุดดอกพุทธลักษา สายหยุดดอกพุทธรักษานนเฟื่องฟ้า ว่าดอกใหญ่
ชอบไหมเพคะ
พี่กุลหอมกุลแต่กาลว่าดอกพี่กุลหอมกุลแต่กาลโนลทานตะวัน บานสดใส นวลนางยืนทัศนา ว่านวลนางยืนทัศนา ไม่เพลินอุราเหลือหลาย พวงเจ้าเอ๋ย มาไร หอมชื่นใจ นางเอ๋ย
นี่ดอกนี้ลองดมสิไหมคะ อุ๊ย ตายแล้ว เข้ามาได้ยังไงเพคะเนี่ย
ท่านขุนณรงค์ ที่มันเป็นเขตห่วงห้าม ท่านได้รับอนุญาตจากใครกัน ถึงได้เข้ามาที่นี่ เราสั่งห้ามแล้ว ไม่ว่านางสนมหรือทหารคนใดก็แล้วแต่ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเรา มิห้ามเหยียบมาที่นี่เป็นอันขาด
ใช่ด้วย
ทรงได้โปรดอาจจะโทษให้พ้นเกล้า ก็กระหม่อมรู้ดี ว่าสถานที่แห่งนี้ มันเป็นเขตห่วงห้าม แต่ก็กระหม่อมถือวิสาสะ มีเรื่องบางอย่างอยากจะมากราบทูล แน่นอกแน่นใจ เก็บไว้ มันไม่ไหวแล้ว จึงละเมิดสิทธิ์ เข้ามาในณที่สถานนี้
หากแม้ว่าสิ่งที่ท่านจะบอก มันสำคัญมากสำหรับท่านก็ไม่เป็นไร ท่านรีบพูด แล้วก็รีบไปซะ
องค์หญิงฟังก้าวกระหม่อมให้ดี สิ่งที่ก้าวกระหม่อมจะพูดต่อไปนี้ ก้าวกระหม่อมรู้ดี ว่าก้าวกระหม่อม ต่ำต้อยนัก แต่ก้าวกระหม่อม ขุนณรงค์ผู้นี้ มีใจปฏิพัทธ์ รักฟ้าหญิง
ว้าย ตายแล้ว นี่ คุณนรงค์